Knight and Jurassic World หรือจะเรียกว่า Jurassic Knight ก็ได้นะครับ ก็เกมนี้นะครับ มันเป็นอะไรนะ มันก็คือ Jurassic Knight 2 ก็ถามว่าภาค 1 หายไปไหนเหรอ หายไปเลยไม่รู้นะครับ ผมหาไม่เจอ <laughs> ก็เล่นภาค 2 นี่แหละ จะให้โหมดอะไรก่อนนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มจากโหมด Easy ก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลย อะไรวะ ก็โอเค ต่อเลยนะครับ ก็รอมัน อ๋อ นี่ไง รอดนะ มี T-Rex โอเค ทุกคนก็น่าจะพอจะอันนี้แล้ว มา นี่ไง นี่ ต้องมีแบตเตอรี่ 99 โอ้ ตอนนี้เหลือ 98 ละ ก็เนาะ นี่คือแคมป์ 1 แคมป์ 2 แคมป์ 3 แคมป์ 4 แคมป์ 5 แคมป์ 6 แคมป์ 7 แคมป์ 8 แคมป์ 9 แคมป์ 10 แคมป์ 11 แคมป์ 12 แคมป์ 13 ครบ ไอสัตว์ อะไรวะ เช็คแป๊บ อุ้ย T-Rex T-Rex กูระวังกัน เฮ้ย เชี่ย แรปเตอร์ กูเสียวเว้ย เสียวสันหลัง มึงอยู่ไหน เผื่อไว้ก่อน คือทำแบบนี้น่าจะลดพลังงาน หุย นี่คือ Easy Mode นะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม แหม ผมไม่รู้หรอก กูไม่รู้ ถ้าผมเขียนผิดก็ขอโทษด้วยนะ เผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน หรือว่าเสียงมาจากนี้วะ ไม่มีอะไร โอเค ไปดูที่ทีเร็กซ์ก่อน ว้า ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวอะไร ตัวอะไร ผมเสียวสันหลังชิบหายเลยครับ แล้วทำไมที่นี่มันดูเป็นอย่างนี้วะ แม่งเละเทะชิบหายเลย แม่งคงต้นไม้ต้นนั้นมาบุกนี่ละ กูนี่ก็เสียวเหลือเกิน เฮ้ย What the fuck, what the fuck, what the fuck ปิดเลย เฮ้ ก็ว่าอยู่เสียงนี่เอง มึงไปยัง ไปยัง โอเค ผมคิดว่าน่าจะไปแล้ว พอตืด มึงกลับมาตรงนี้ทำเพื่อ ขอให้ทีเร็กซ์ไม่หลุดนะ ไอตัวนั้นมันไม่ออกไปว่ะ ไอ ต่อ อุ้ย กลับมาแก้วเก้าต่อเฉย ผมจะทำไงดีที่ไม่ให้มันเข้ามาแดกผมน่ะ ผมก็ไม่อยากให้พวกมันเข้ามา อู้สิ แม่งเอ้ย แค่นี้นะครับ